เลี้ยวซ้าย เฮ้ยเบาดิอ่ะอ่ะ เฮ้ยผิดทางนี่หว่า บัสเอ้ยอุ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 ้ย เอ้ยอะ เฮ้ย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  อ่า ถอยหลังไงอะ เกียร์ดี เกียร์ R ถอยหลังไม่ใช่เกียร์อะไรวะเกียร์ P เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยเกียร์ R เอง เฮ้ยเราก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เก่งก็แย่ละ <laughs> ฮ่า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  เฮ้ยคนระวังคน อ๋อ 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 นี่ หนอน หนอนอะไรเร็ว
Dear passengers, it is the departure time for the vehicle. Please take your seats.
ทำอะไรต่อคะ เปิดไฟ เปิดทำหอกอะไรอะคะตรงนี้ You need to open door เปิดทำไม อ๋อลูกค้าลูกค้าขึ้นเลยค่ะ เชิญขึ้นค่ะเชิญเชิญปิดประตูได้ไหมเนี่ยตรงนี้ รีบขึ้นรีบขึ้น ไปไหนวะเนี่ย โอ้ my god ลูกค้าขึ้นหมดยัง เปิดน้ำฝนไม่ใช่บีบแต่ เฮ้ย เฮ้ย โทษโทษค่ะโทษค่ะ อ๋อเปิดไฟเลี้ยว อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อไฟฉุกเฉิน เปิดแอร์ต่อไปก็สตาร์ทรถ เข้าเกียร์ถอยหลังแล้วก็ อืม อันนี้ก็คือ เปอร์เซ็นต์ของคนบนรถนะ อันนี้คืออะไรเหรอ อ๋ออ้าวชิบหายละ เดี๋ยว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  อ้าวแล้ว เอ่อ อ๋อ มุมมอง ลูกค้าต้องใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นใจเย็น 360 องศา เอ้ย ไปยังไงวะเนี่ย ถอยหลังก่อน ถอยหลัง ถอยหลัง เฮ้ย ไม่นะ เปิดเกียร์ดีจ้ะ แล้วเราก็ เฮ้ย ไม่ปิดประตูวะ เออ ปิดประตูนะ ถอยหลังก่อน เออ ไปรอดไหมเนี่ย <laughs> ปีนปีน เฮ้ย ทำไมเธอไม่เปิดอ่ะ อะไรวะเนี่ย เปิดวิทยุ โอ้ ไม่ต้องเปิดหรอก แต่แอบว่านะ เฮ้ย ไปไงอ่ะ เปิด ถอยหลังก่อน ถอยหลัง อ๋อ เราต้องออกทางนั้น ไปเลย เออ เออ เฮ้ย ออกไม่ได้อ่ะ อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย เลี้ยวออกทางไหนวะ ชนแม่งเลยนะ ใจเย็นใจเย็นลูกค้า ลูกค้าใจเย็นนะ เฮ้ย ทางนี้ออกได้นี่ หรือเปล่านะ งงว่ะ คุณพี่จะให้หนูไปทางไหนกันเนี่ย เฮ้ย หรือมันต้อง อ๋อ มันเปิดให้ อืม อุ้ย ถนนฝั่ง เราต้องไปฝั่งไหนวะ ฝั่งนู้นนี่หว่า เออ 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 ใจเย็น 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 อ่ะ ชิบหายละ ไปดิ แล้วเราก็ต้องชิดฝั่งไหนวะ ฝั่งขวาดิ เฮ้ย ฝนตก ไฟแดงอ่ะ อ้าว ไฟแดงเปล่าวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มองไม่เห็นอ่ะ อ๋อ ไฟเขียวแล้ว ไป ไป ไปโลด ลูกค้าเป็นไรอ่ะ ลูกค้าโกรธทำไมวะ ไปดิไปดิ เอ้าไฟแดงป่าวะ อ๋อไฟเขียวแล้ว ไปไปไปโลด
อ๋อ ไฟเขียวแล้ว ไปไปไปโลด
ลูกค้าโกรธทำไมวะ หนูลูกค้าอยากฟังวิทยุ โอเค อย่าเปิดเลย <laughs> ลูกค้าอย่าเพิ่งเครียดนะคะ ไฟแดง ไฟแดงอะ ไฟเขียวแล้วจ้า เฮ้ยต้องปัดน้ำฝน ใช่ต้องปัดน้ำฝน เลี้ยวซ้าย เลี้ยวตรงไหนวะ ไอ้ถึงคราวต้องเลี้ยวซ้ายแล้วล่ะพี่น้อง เฮ้ยเบาดิอ่ะอ่ะ เฮ้ยผิดทางว่ะ แย่แล้วค่ะแย่แล้วค่ะ เออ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  โอ้ยขอโทษนะ มองกระจกไม่เห็น ผิดทางอีกอ่ะอ่ะอ่ะ เลี้ยวตรงไหนวะ ตรงนี้เหรออ๋อตรงนี้ตรงนี้นี่เอง เอ้ย เออ เออเออเออ ขับดีๆขับดีๆ เฮ้ยเบรกหน่อยค่ะเบรกหน่อย สถานีต่อไป โอ้ยสะพานควาย เฮ้ยเบาดิ อะไรอ่ะ Understand we need หาละ อ๋อชนตำรวจ <laughs> ไม่นะ อุ้ยต้องแวะปั๊มหน่อยไหม ไปทำไมวะ อ๋อเราต้องแวะแบบว่า มาส่งแล้วครับลูกค้าจุดแวะปั๊ม จุดพักนะครับลูกค้าลูกค้าหิวอ่ะ เบาครับเบาครับเบาครับ
Dear passengers, our driver announced a 30-minute break.
เอ Yes
Please your seats at the end of your break.
อืมอืม ดีมาก อุ้ยทำไมจอดยังไม่ถึงที่เลย เรามา เอ้ามาแล้วนี่ ขึ้นรถเลยขึ้นรถเลยทุกคน เก่งมากเด็กๆขึ้นแล้วนะคะ ครบหรือยังคนขับไปไหน อ๋อเรานี่คนขับนี่หว่าลืมเลย ต่อไปก็เข้าเกียร์ถอยหลังนะคะทุกคนปิดประตูด้วย เปิดไม่ได้สักทีวะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ถอยหลัง เราก็ต้องถอยหลัง ทำไมไม่ไปวะ อ๋อลืมสตาร์ทเครื่อง ถึงว่าแหละ เข้าเกียร์ถอยหลังแล้วก็ นอน นอน ลูกค้าทำไมไม่ happy อ่ะ หายหยุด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 เลยหยุดเลย ออกทางไหนวะทางไหนทางออกวะออกทางนู้น เฮ้ยปิดเปลี่ยนเกียร์ก่อนดิ จุดแวะพัก มีผู้โดยสาร ไม่ไกลแล้วค่ะ อีกประมาณ500กว่าโลเท่านั้นเอง ไม่กี่อึดใจเดียวเท่านั้น เอ้ย ไปดิ เกมขี่รถได้บอกว่า ง่ายมาก อุ้ยรถเต็มเลย ปิดประตูยังวะ อ๋อปิดแล้ว เฮ้ย ข้างหน้ามีปั๊มอีกแล้ว ต้องแวะ เพราะว่า แวะดีปะ ลูกค้าอยากเข้าไหม เข้าแล้วกันเนาะ แวะปั๊มหน่อยแวะปั๊ม ลูกระนาดมีอะไรเยอะแยะเนี่ย เอ้ย เอาสิ เติมน้ำมันหรอ เฮ้ยเบรกไงวะเนี่ย อ๋อ เติมน้ำมัน โอเค เบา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 ต่อไปก็เอาเต็มถังแล้วนี่ แล้วไงต่อสตาร์ทเครื่อง ไปต่อสิครับ ลูกค้าอยากเข้าห้องน้ำไหม ไม่เนาะ เออ บัสเลยอุ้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 ย เอาไม่นะ อุ้ยเราออกไปแบบไม่ดูรถอะรถชนเลย อุ้ยอีก200กว่าโลจะถึงแล้วลูกค้า ไม่ต้องกังวลไป ลูกค้าอีกแล้วเหรอ ต้องผู้โดยสารสิ เอ้ย อะ เฮ้ย เฮ้ย ใครชนอ่ะ โอ้โห ลูกค้าเสียขวัญตายเลย ตายแล้ว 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 เฮ้ย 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 ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น ใครชนหนูอะ เดี๋ยวดิ โถ่เอ้ย รู้แล้ว เฮ้ย หลับยังไงวะเนี่ย เออ โอ้โหกลับรถ แสนยากเลยแหละ ใครชนวะเมื่อกี้ ไป โอ้โหเสียขวัญหมด ลูกค้าไม่แฮปปี้เลย โอเค ทำไมช้าจังวะ รถพังปะนี่ รถพังอ่ะ รถพังปะ สร้างสถานการณ์แน่ๆ เราต้องแวะอันนี้ก่อน เพื่อซ่อมรถเพราะรถมันแบบว่า น่าจะพังนะ Thank you ร้านรถเลยพี่สาว Air Conditioner เอ้ย เออ อ๋อทางนี้ โอ้ลงทางด่วนเหรอ เลี้ยวขวา เอ้ย กินหญ้า ต่อไปต้องเลี้ยวซ้าย อุ้ยถึงที่หมายแล้ว ไปทางไหนวะ เดี๋ยวทำไมยากจังอะตรงนี้ ตำรวจ เฮ้ย โค้งหน่อย เบาค่ะ เบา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  โค้งหักศอก กระจอกว่ะ อ๋อ อะไรวะนี่ เปิดทำไมอะ อ๋อบังแดดแน่เลย อ๋อบังแสงหรือเปล่า เอ้ย อาย ไม่นะ เฮ้ย อะไรอะ อ๋อ ที่หมาย อ้าว อะไรนุฝ่าไฟแดงเหรอ เฮ้ย อ๋อ ขับเลนผิดปะวะเมื่อกี้ ใช่ปะ
Turn right.
Turn right. โอเค Turn right ตรงไหนคะ อ๋อ อันนี้ นี่เหมือนจะเข้าซองผิดนะ ยังไงหรอกนะ
Dear passengers, we arrived at our destination.
โอ้ยโคตรเท่
Please check all your belongings and prepare your luggage tickets if you have any. Thank you for traveling with us.
Thank you. Come on. แปลว่าอะไรวะเนี่ย X I X E X T E N การชดใช้ใช้จ่าย ใช้จ่ายทำไมวะ เพน เพน ที่ Y โทษค่าปรับ อ๋อ